สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับวิชาดาบตระกูลโซโล แล้วก็สายเลือดโซโลนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยออกมาในภาคเอลบาหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็จะมีข้อสงสัย แล้วก็เรื่องราวที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไปนะว่า เนื้อหาในภาควาโนะที่มันควรจะเป็นภาคของโซโลเนี่ยมันกลับมีเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่านอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดของซามูไรริวมะเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวโซโลเนี่ยมันกลับไม่ได้มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องราวด้วยซ้ำ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือดและก็พ่อแม่โซโลเนี่ยอาจารย์โนดะเนี่ยก็ได้เปิดเผยที่หลังหลังจากเนื้อหาในภาควาโนะมันได้จบลงไปแล้วก็จัดการไคโดสำเร็จไปแล้ว โดยที่เรื่องราวพวกนี้นั้นแปลกประหลาดมากนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าเนื้อหาในภาควาโนะเนี่ยมันคือเนื้อหาและก็ภาคที่โซโลนั้นน่าจะมีบทเด่น แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือด และก็พ่อแม่โซโลนั้นกลับเปิดเผยมาแค่น้อยนิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าสงสัยและก็ได้มีการวิเคราะห์กันไปนะว่าโซโลเนี่ยเขานั้นจะเจอเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ และก็เรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือดของเขาหลังจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่มันเป็นหนึ่งในภาคหลักและภาคใหญ่ในตอนนี้เนี่ยมันคือภาคที่น่าสนใจนะว่าโซโลเขานั้นจะได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวพ่อแม่ของเขา แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือดตระกูลเขาหรือเปล่า เพราะว่าก็แน่นอนนะว่าการที่อาจารย์โอดะเขานั้นเปิดเผยให้คนอ่านได้รู้ที่หลังนั้นก็หมายความว่า ตัวละครที่อยู่ในเรื่องอย่างโซโลเนี่ยเขานั้นไม่ได้รับรู้เหมือนกับคนอ่านอย่างเรานะฮะว่าโซโลนั้นเป็นสายเลือดคนจากประเทศวาโนะแล้วก็เป็นสายเลือดที่สืบทอดมาจากซามูไรริวมะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของโซโลในปัจจุบัน เขานั้นไม่ได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้เหมือนกับคนอ่าน หรือไม่ก็โซโลเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นรู้เรื่องราวพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก นั่นก็หมายความว่าโซโลเขานั้นแค่ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้ก็เท่านั้นเองนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่า เนื้อหาในภาคเอลบาฟถ้าเกิดมันได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับพ่อแม่โซโล แล้วก็สายเลือดโซโลขึ้นมานั้นก็จะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกาะคนยักษ์ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเราก็จะเห็นนะว่าที่เกาะคนยักษ์เนี่ยมันมีมนุษย์ที่อยู่ที่นั่นเหมือนกัน แถมยังมีคนปริศนาและก็โมซาที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยโลและก็โลกิ แล้วก็อาจจะมีคนยักษ์คนอื่นนอกจากนี้เนี่ยพวกเขานั้นพูดด้วยสำเนียงแปลกๆ เหมือนกับว่าพวกเขาพูดเหมือนกับซามูไรที่มาจากวาโนะอะไรแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องราวที่บอกนะว่าคนจากประเทศวาโนะพวกเขานั้นออกเรือมาจากประเทศแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย ในตอนนั้นก็ไม่ได้มีการยืนยันนะว่าพวกเขาทุกคนจะไปอยู่ที่หมู่บ้านที่โซโลนี่อยู่กันหมด แล้วก็ไม่ได้มีการยืนยันนะว่าต่อให้พวกเขาจะเดินทางมาที่เกาะเกาะนั้นกันหมดเนี่ย หลังจากนั้นพวกเขานั้นจะไม่ได้ไปที่เกาะอื่น หรือว่าได้เดินทางไปที่อื่นอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้น่าสนใจนะว่า มันจะมีโอกาสหรือไม่ที่พ่อแม่ของโซโลเนี่ย การที่พวกเขานั้นเป็นลูกหลานของตระกูลชิโมสกิ มันอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้พวกเขานั้นต้องเดินทางนะฮะ หรือว่าต้องไปหลบซ่อนตัวอะไรแบบนี้ และสถานที่หลบซ่อนตัวที่ดีที่สุดนอกจากวาโนะเนี่ย นั่นก็คือเกาะคนยักษ์เอลบาฟ สถานที่ที่เป็นประเทศปิด เหมือนกับประเทศวาโนะที่ปิดประเทศในปัจจุบัน และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะพ่อแม่โซโลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขานั้นอยู่ที่เอลบาฟ มันจะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจขนาดไหน เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นการที่โซโลเนี่ยเขานั้นได้เจอกับพ่อและก็แม่อะไรแบบนี้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็จะมีเรื่องน่าสนใจสองอย่าง ซึ่งอย่างแรกนั่นคือพ่อแม่โซโลเนี่ยจะได้มีการมอบดาบประจำตระกูลให้กับโซโลหรือไม่ หรือว่าในตอนนั้นมันอาจจะได้มีการเกริ่นแล้วก็พูดถึงดาบที่มันเป็นดาบประจำตระกูลของโซโลอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าในตอนนี้โซโลเนี่ยเขานั้นมีดาบครบสามเล่มแล้ว และโซโลเนี่ยก็เพิ่งได้ดาบเอ็นมามาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีโอกาสน้อยมากที่โซโลนะฮะจะได้รับดาบเล่มใหม่ในเร็วๆนี้ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มันสามารถรับได้เลยเนี่ยนั่นก็คือวิชาดาบประจำตระกูลโซโลที่เป็นวิชาดาบที่มันสืบสายเลือดมาจากซามูไรริวมะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะได้เห็นว่าโซโลเนี่ยเขานั้นใช้วิชาสามดาบที่เขานั้นได้คิดค้นขึ้นมาเองอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดโซโลเนี่ยเขานั้นได้เจอพ่อแม่ของเขาสายเลือดของเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับสายเลือดของเขาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่โซโลเขานั้นจะได้รับวิชาดาบใหม่ซึ่งมันอาจจะเป็นวิชาดาบของริวมะและวิชาดาบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นวิชาดาบในตำนานที่มันจะนำไปสู่เรื่องราวที่โซโลเนี่ยจะได้เปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาหรือเปล่ายังไงคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ